เห็นเขาเงียบๆก็อย่าคิดไปเหยียบเขา ลองคิดว่าถ้าคนถูกเหยียบเป็นเรา เราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เราไปเหยียบเขา เขากำลังแย่หรือเขากำลังแน่เราก็ยังไม่รู้ ถ้าเราไปเหยียบเขา แล้วเขากำลังแย่ ลองนึกถึงตัวเราว่าถ้าเราโดนเหยียบตอนที่เราแย่ เราจะนึกเลยว่า ทำไมคุณต้องมาเหยียบย่ำฉัน ฉันกำลังแย่ จมดินอยู่แล้วคุณมาเหยียบให้จมไปกว่าเดิม ไอ้คนที่มาเหยียบเนี่ย ไม่ใช่คนจริง ไม่ใช่คนแท้ ไม่น่ามาเหยียบกันตอนที่กำลังแย่เลย แต่ถ้าเหยียบตอนที่เขาแน่ ก็ไม่แน่นะ เราไปเหยียบเขาสองเท้าเนี่ย เห็นรองเท้าแล้วก็นึกถึงการเหยียบก็เหยียบสองเท้า แล้วเขาพาคนของเขามาเหยียบเราอีก สามสิบสี่สิบเท้านี่ ถ้าเขาแน่นี่เราก็แย่เหมือนกัน ฉะนั้นไม่ควรเหยียบกันโยมจริงๆ เขาจะแน่หรือเขาจะแย่ คนก็ไม่ควรจะเหยียบกัน เพราะว่า ไม่เกินร้อยปีเนี่ยเราก็หายจากตรงนี้ไปแล้ว นะเราทุกคนตายหมด หายจากตรงนี้ไปหมด อยู่กันแบบช่วยกันประคับประคองดีกว่า เห็นรองเท้าก็นึกถึงว่านะเราก็ใช้รองเท้าเนี่ยชวนกันเดินไปพัฒนาชีวิตไปดีกว่าที่จะไปเหยียบย่ำกัน เห็นเขาแย่ ก็อย่าไปเหยียบเขา ลองคิดในมุมกลับว่าถ้าคนถูกเหยียบเป็นเรา เหยียบตอนเขาแย่หรือเหยียบตอนเขาแน่ ก็ไม่ควรจะเหยียบกันด้วยกันทั้งหมดเลย ก็เป็นข้อคิดเป็นกำลังใจให้ใช้ชีวิตร่วมกัน ยังมีความสุข เท้าไม่ใช่ของต่ำ ถ้าหากว่าเท้ามันพาเราเดินไปทำความดีได้ แต่เท้าจะเป็นของต่ำ ถ้าไปเหยียบย่ำคนอื่น ขอเจริญพร